สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาการอ่านภาษาไทยและคุณครูมะปรางอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเพิ่มอีก2สระนั่นก็คือสระเอียและก็สระเอียนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ สระที่1ของสัปดาห์นี้นั่นก็คือสระเอียนะคะ เราไปเริ่มอ่านพร้อมกันเลยค่ะ สระเอียอ่านว่าเอียคำที่หนึ่งของสระเอียคือคำว่าตีเพียเราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ ตอ อี ตี ผอ เอีย เพีย อ่านว่าตีเพียต่อไปคือคำที่สองนะคะคำที่สองคือคำว่าเปาะเปียะเราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยค่ะ ปอ อเปาะ ปอ เอีย เปียไม่ตีเปียะอ่านว่าเปาะเปียะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มสระที่สองกันเลยนะคะ สระที่สองของสัปดาห์นี้นั่นก็คือสระเอียค่ะ เราไปเริ่มอ่านพร้อมกันเลยนะคะ สระเอีย อ่านว่าเอีย ต่อไปเป็นคำในสระเอียนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่าเลียขา เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะลอ เอีย เลีย ขอ อา ขา อ่านว่าเลียขาคำที่สองคือคำว่า ตาเสีย เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ ตอ อา ตา สอ เอีย เสีย อ่านว่า ตาเสีย ต่อไปคือคำที่สามนะคะคำที่สามคือคำว่า มะเมีย เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ มอ อะ มะ มอ เอีย เมีย อ่านว่า มะเมีย นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยตนเองนะคะนะคะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนลงแบบฝึกหัดหรือสมุดก่อนนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอการอ่านสระเอียและก็สระเอียนะคะ แต่เมื่อก่อนที่นักเรียนจะถ่ายวิดีโอ ให้นักเรียนแนะนำตัวเองก่อนนะคะว่าชื่ออะไรและอยู่ชั้นไหนนะคะสำหรับวิชาการอ่านภาษาไทยวันนี้หมดแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ